สวัสดีค่ะทุกคน ใครมาสมุยห้ามพลาดเลยนะคะ The Jungle Club Koh Samui จ้า คาเฟ่ and ร้านอาหารบรรยากาศดี วิวคือจึ้งมากเลยค่ะ เห็นวิว 360 องศาเลยนะ ถ้าตูนมาสมุยตูนจะแวะทุกครั้งเลยค่ะ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหารและก็ที่พักเลยนะคะ ทุกครั้งที่ตูนมาสมุยอะค่ะ ตูนจะแวะ The Jungle Club ทุกรอบ ทุกคนดูสิคะวิวเขาจะเห็นวิวรอบเกาะสมุยเลยค่ะ 360 องศาเลย แล้วก็การตกแต่งร้านของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบสวยสวยมาก อยากให้ทุกคนมาสัมผัสค่ะ อยากให้มาลองดู มันฮีลใจมากๆเลยค่ะ แค่เห็นวิวแค่เนี้ยก็มีความสุขแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ธรรมชาติบำบัดจริงๆ ฮีลใจสุดๆ วิวคือ 360 องศา เราสามารถมองเห็นทั่วเกาะสมุยเลยค่ะ คือบ้าไปแล้วสวยอะไรขนาดนี้ ตูนหลงรักที่นี่ ซ้ำๆเลยค่ะ ตูนใช้เวลานั่งฮีลใจตรงนี้อยู่นานมากเลยค่ะ คือมันดีจริงๆ เหมือนใจเราได้ปล่อยจอย ได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ทำให้สมองเราโล่งขึ้นด้วยค่ะอาหารเขาก็ดีนะคะ ลืมบอกไป ส่วนโซนตรงนี้ค่ะ ถ้าคนที่มาพักโรงแรมจึงจะได้เข้าไปเล่นน้ำตรงนี้ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอบหน้า ตูนจะไปพักที่นี่ แล้วจะรีวิวอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย <laughs> Have a good day นะคะทุกคน บ๊ายบาย See you จุ๊บ <laughs>